ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอผลงานนะคะ กับรถอีแตน6ล้อดำนะคะคันนี้เป็นรุ่นจัมโบ้ลัมโบ้รุ่นกลางตัวท็อปนะคะ คันนี้สเปคช่วงล่างของเขานะคะ ก็คือจะเป็นชุดเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 110 นะคะ8น็อตล้อเพลาข้าง5น็อตล้อกระทะนะคะ ยางน่าจะเป็นยาง 700 ยางหลัง 750 กระทะขอบ 16 ค่ะคันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องของคูโบต้า ZT 155 พัดมีไดนะคะคันนี้ เครื่องของเรานะคะ ก็รับประกันจากศูนย์ใหม่แกะกล่องเลย รับประกันกันอยู่ที่ 3 ปีนะคะ คันนี้นะคะก็ยังคงเป็นเครื่องของตัว ZT 155 พัดกันอยู่นะคะ ก็ซึ่งตอนนี้นะคะ เครื่องคูโบต้า180 แรงม้าก็ออกมาแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ามีความสนใจอยากได้เครื่องเพิ่มขนาดแรงขึ้นนะคะ ก็ราคาก็จะมีการปรับขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวรถแต่ละรุ่นนะคะ ตอนนี้เรายังคง ราคาเดิมที่ยังเป็นของคูโบต้า ZT กันอยู่นะคะคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ไม่รวมในส่วนของชุดเครื่องเสียงเนาะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรทักหาเล็กนะคะ ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-2411962 นะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะ มืดนิดนึงนะคะ วันนี้ คันนี้เราจะใช้เป็นแหนบ7เซนนะคะ เป็นแหนบใหม่นะคะ เสริมหนาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บันไดข้างเราก็จะมีให้แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมด้วย2ชุดเครื่องเสียงมานะคะ ก็เพิ่มเติมกันเข้ามาอยู่ที่ชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ เป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ คันนี้เราจะใช้เป็นเกียร์ Toyota 3L slow กลาง Surf 5L Low High นะคะ เป็นชุดเบรกลมนะคะ KS Isuzu นะคะ เป็นระบบเบรกลมแบบดูดอากาศนะคะ ตัวนี้แล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ คันนี้เราจะใช้เป็นคัสซีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นชุดดัม4ตันค่ะ ฐาน กับแกนกระบอกของเรานะคะ ก็คือตัวแกนกระบอกจะอยู่ที่ 75 มิลนะคะ ตัวขายึดแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นเหล็กแบนหนานะคะ ที่เชื่อมติดกับหูช้างของเรานะคะ ก็ รับประกันความแข็งแรงทนทานแบกน้ำหนัก ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ คัสซีของเรานะคะ ก็จะมีการดามซับด้านในให้แบบนี้นะคะ เราจะไม่ดามทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราจะให้มีตัวโครงสร้างของตัวคัสซีนะคะ มีความยืดหยุ่นได้ด้วยนะคะ เราจะใช้ในสองตัวเหล็กดามที่ ตรงด้านตรงกลางนะคะ ตรงระหว่างตัววางดัมนะคะ แล้วก็มาจดกันตรงนี้นะคะ ส่วน slow นะคะ เราจะใช้เป็น slow เซิร์ฟนะคะ 5L นะคะ เป็นชุดแหนบ7เซนเสริมหนาให้แน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโช้คใหม่นะคะคันนี้จะเป็นชุดเฟืองท้ายนะคะคันหน้าของ Isuzu 110นะคะตัวนี้ แล้วก็เหล็กปูพื้นนะคะเราก็จะใช้เหล็กเป็นปูพื้นขนาดที่มีความหนาอยู่ที่3มิลนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแสงให้ ก็คันนี้นะคะเราจะใช้เป็นเหล็กรางน้ำนะคะตี กรอบนะคะเป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะคะถักด้วยเหล็กรางน้ำ3นิ้วค่ะ เราจะวางแผ่นแล้วก็เหล็กหนาๆแล้วก็โครงสร้างทีๆกันแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักในการขนนะคะแล้วก็ตัวคัสซีนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวด้านล่างแล้วก็ตัวด้านบนกระบะแบบนี้นะคะตัว ฐานรองนะคะฐานรองกระบะของเราก็จะมีเหล็กสามเหลี่ยมนะคะประกบมุมให้ทุกมุมเลยนะคะตัวนี้ ยังไงฝากติดตามผลงานนะคะในวันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะหรือ ลูกค้านะคะท่านใดที่รับชมอยู่นะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะคะกับเราทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะคันนี้เราจะใช้เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะกว้างอยู่ที่1.90 เมตรสูงอยู่ที่1.50 เมตรกระบะยาวอยู่ที่3.65 เมตรนะคะรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้อยู่ที่8 ถึง 12 ตันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นสเปครุ่นมาตรฐานของตัวงานเราเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะยังไงก็แวะเวียนเข้ามา พูดคุยหรือโทรสอบถามกันได้นะคะในส่วนของตัวด้านบนนะคะตัวล้มลุกตัวเป๊กของเราตัวด้านบนนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ ถอดได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แบบว่าเชื่อมติดนะคะเราจะใช้ ตัวเหล็กนะคะขึ้นรูปนะคะ ประกบให้แบบนี้นะคะแบบเป็นโลตัวล้มลุกเลยนะคะจัดเก็บเรียบง่ายดูสบายนะคะ ให้ชมกันนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว กระบะด้านในนะคะตัวนี้นะคะนี่ ให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวกล่องฉากตั้งเราใช้เป็นเหล็กอะไรนะคะป๊า
จากตั้งบน ตัว เหล็กแบน 4 นิ้ว
เหล็กไม่ใช่เหล็กกล่องนะคะเป็นเหล็กแบน
3นิ้ว 4 นิ้วเลย
เป็นเหล็กแบน3 นิ้ว 4 หุนเหรอคะ
ตัวตั้งตัวกลาง
ตัวตั้งเนี่ยค่ะตัวตั้ง
ถ้าตัวนี้เป็น6 นิ้ว 2 6 นิ้วคูณ2หนา 3.2
ลืม ตัว6 นิ้วคูณ 2นะคะหนา
3.2
3.2 มิลนะคะก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะตัวนี้ นะคะตัวนี้นะคะ
กว่า
โอเคนะคะยังไงฝากติดตามนะคะกับเราทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะฝากติดตามนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามนะคะยังไงก็ วันนี้วันที่7นะคะวันที่7 เมษายนนะคะก็ พรุ่งนี้เลิกดีนะคะเตรียม ส่งมอบให้กับเจ้านายเราแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งงานนะคะ ก็ยังคงลุยกันเหมือนเดิมนะคะ กับ ตัวนี้เลยนะคะ รถเกี่ยวข้าว S200 นะคะ ตัวนี้โฉมใหม่ปี 2022 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวที่มีขนาดความจุของถังอุ้มนะคะ จะอยู่ที่ 1.5 ตันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดท่อปรับระดับด้วยนะคะ ก็คือเป็นงานใหม่ที่เราลุยคู่กันมาได้ 2 ปีแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทางลูกค้า ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ แล้วก็มีการตอบรับกลับมาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวรถศูนย์เกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมิของเรานะคะ ก็ เปิดเข้ามาได้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะ ก็ยังไงเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมนะคะรถตัวจริงมีจอดมาโชว์หล่อๆแล้วนะคะ ที่ศูนย์ศักดิ์ชัยภูมินะคะ ก็อยู่ที่เดียวกันกับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ก็ สายด่วนหากันได้เลยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามทั้ง2ผลงานนะคะ ชอบรถอีแตนก็สั่งรถอีแตนนะคะ เพราะยังไงเราก็ยังคงรับผลิตนะคะ ในส่วนของตัวรถอีแตนที่เป็นรุ่นสเปคมาตรฐานก็คือตั้งแต่รุ่นตัวรุ่นกลางนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นใหญ่เข้าไปเลยนะคะ ก็มีตั้งแต่4ล้อ6ล้อนะคะ แล้วก็แบบดำไม่ดำเนาะถ้ายังไงสนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยกับเล็กได้เลยนะคะ นี่อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ อู่อนันต์การช่างนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ กับหนุ่มหล่อ SS 200 ของเรารุ่นนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ศูนย์จำหน่ายรถเกี่ยวข้าวศักดิ์นะคะจำหน่ายอะไหล่งานซ่อมมอเตอร์แม่ปั๊มตัวเดินช่วงล่างนะคะ แบบครบวงจรเลย ถ้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับเล็กได้เลยนะคะ แล้วก็ พี่อนันต์ก็ได้นะคะ ถ้าสนใจก็ เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ยังไงก็วันนี้ ก็ถ่ายกันเข้าไปจะ8 นาทีแล้วนะคะ ก็ เป็นเวลาค่อนข้างที่จะ มืดแล้วล่ะ 6:30แล้วนะคะเนาะโอเค ยังไงนานๆเราก็จะมีคลิปมาฝากกันยังไงก็ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ก็ ลูกอ่อนอยู่ ฮะไม่เป็นไรครับคันนี้จะเป็นเครื่องของคัมมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันอีกคลิปหนึ่งอันนี้เรามาจากรถอีแตนเนาะก็มาแจมรถเกี่ยวนิดนึงนะคะ โอเคยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ